สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปนะคะ ของชาวนักษัตรปีมะโรง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันนะคะ ว่าในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ดาวพฤหัสเริ่มขยับแล้ว เริ่มเดินหน้าแล้วก็คือตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ นะคะ ส่วนในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีดาวอาทิตย์นะคะ จะมีดาวอาทิตย์ย้ายไปสถิตที่ราศีกุมนะคะ มีดาวพุธก็ย้ายด้วยนะคะ ตั้งแต่ ห้า กุมภาเลย การติดต่อการพูดคุยการตกลงการเจรจา นะคะ หรืองานอะไรใดๆก็ตามนะคะ ของชาวมะโรงเนี่ยที่คุณหน่วงหนัก หรืองานใดๆที่คุณอืดล่าช้าติดขัดติดปัญหาอะไรต่างๆนานา ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยน่าจะมีความคืบหน้า น่าจะส่งผลดีกับคุณด้วยนะคะ ของชาวมะโรง ส่วน ช่วงจังหวะที่ดาวพุธย้ายนะคะ มาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่สผล ต้องส่งเสริมนะคะ เราก็มองว่าจะมีอะไรที่มันดีกับคุณในเรื่องของการสื่อสาร หรือการติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ หรือน่าจะมีโอกาสในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ ส่งผลดีกับคุณด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในช่วงของกุมภาพันธ์เนี่ยก็ดาวพุธก็จะย้ายอีกรอบหนึ่งนะ ก็คือปลายเดือนนะคะ ดาวพุธก็จะย้ายไปเข้าสู่ราศีมีนไปอยู่ร่วมกับราหู ผลประโยชน์อะไรต่างๆนานาที่คุณจะต้องได้รับ คุณก็อาจจะมีโอกาสได้รับนะคะ ของชาวมะโรง ชาวมะโรงก็อาจจะมีในเรื่องอะไรค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบริวารด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ชาวมะโรงนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ดาวประจำปีนักษัตรของคุณเนี่ย นะคะ น่าจะเป็นดาวพฤหัสด้วยนะคะ ดาวประจำปีนักษัตรก็น่าจะส่งผลดีกับคุณด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกัน คร่าวๆนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะที่ยังติดตามรับฟังรับชมนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ สาวเสียงว่าจะ อยากจะฟังคลิปต่อไหม ก็ยังมีผู้คนเข้ามาคอมเมนต์ ยังมี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ว่าเออโอเค ก็อยากจะฟังต่ออะไรอย่างนั้น ก็เลยทำขึ้นมาต่อนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะจะทำในลักษณะที่ว่าปีละสองหนก็พอแล้วนะคะ ของ สิบสอง นักษัตร ชาวมะโรงจะมีจุดเปลี่ยนแปลงค่ะนะจุดเปลี่ยนแปลงหมายถึงจุดสิ้นสุดปัญหาต่างๆนานาที่เหนื่อยหนัก นะคะ แต่ชาวมะโรงก็ระวังสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายน่าจะเป็นอะไร น่าจะเป็นคนใกล้ตัวไหม เขาไปเชื่อมโยงกับคนใกล้ตัวทั้งนั้นเลย นะคะ ของชาวมะโรง หรือตัวตอนนี้ในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของอะไรเอ่ย การอยากจะทำอะไรกับตัวเองก็ได้นะคะ ตรงนี้เกิดขึ้นได้ ชาวมะโรงจะมีเกณฑ์การเดินทางการติดต่อเจรจาการงาน ซึ่งส่งผลดีในเรื่องของช่องทางรายได้ หรือส่งผลดีในเรื่องของเงินเดือน หรือส่งผลดีในเรื่องของผลประโยชน์ ผลงานของคุณนะคะ ส่วน อ่าบางท่านนะคะจะทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างต่างถิ่นแดนไกลอย่างเงี้ยโอกาสก็มานะคะโอกาสก็มาด้วยเช่นกันของชาวมะโรงช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการอะไรเอ่ย อ่าการได้รถใหม่ก็เห็นด้วยนะคะช่วงนี้ ส่วนเดี๋ยวขอขยายหน่อยนะคืออะไรโอเคค่ะนะคะปัญหาอะไรต่างๆนานาที่คุณรู้สึกว่าเพราะเรามองว่าเป็นปัญหานะคะเดี๋ยวพอเปิดไพ่อย่างนี้อย่ามีดราม่านะเพราะมีมีมีคอมเมนต์ของราศีค่ะนะคะ เข้ามาเข้ามาคอมเมนต์ว่าเปิดไพ่ไม่ดีแล้วทำไมมองในมุมดีการอ่านไพ่แต่ละคนไม่เหมือนกัน นะคะชาวมะโรงอาจจะหมายถึงการจบสิ้นปัญหาทุกอย่างเริ่มคืบหน้าละ นะครับปัญหาอุปสรรคอะไรนานาต่างๆนานาที่คุณพยายามต่อสู้หรือก็อะไรก็แล้วแต่มันก็เริ่มมองเห็นอะไรที่มันเป็นทิศทางที่ดีละ นะคะส่วนการค้าการติดต่อเจรจาเนี่ยส่งผลดีกับชาวมะโรงค่ะชาวมะโรงช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้รับผลประโยชน์นะจากการติดต่อจากการค้าการขาย ช่วงนี้ใครที่ต้องการ หาข้อมูลหรือศึกษาเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่ออยากจะลงทุนธุรกิจอะไรของคุณบางสิ่งบางอย่างอีกหนึ่งงานทางเลือกก็เป็นโอกาสเช่นกันหรือคุณเพิ่งลงทุนลงไปแล้วคุณก็ต้อง เขาเรียกว่าก็พยายามพัฒนาเราเรียกว่าการพยายามพัฒนาดีกว่า นะคะในเรื่องของบ้านบางทีอาจจะเหนื่อยหน่อยนะนะคะอาจจะเหนื่อยหน่อยกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะในเรื่องของบ้าน หรือภาระค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่นะคะกับคนใกล้ตัวได้ ส่วนชาวมะโรงในบางท่าน จะมองแบบนี้ จะมองว่า ในบางเคสก็กำลังจะ รอคอยข่าวดีจากการที่คุณไปติดต่อสัมภาษณ์งานมาคุณก็กำลังจะได้รับโอกาสข่าวดีนี้แหละ นะคะส่วนโชคช่วงนี้คุณกำลังจะมีโชคโชคจากการทำงานโชคมาจากการติดต่อการค้าธุรกิจนะคะโชคมาจากใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาส่งเสริมคุณ ส่งเสริมอุปถัมภ์ได้ถ้าคุณมีติดขัดติดปัญหาแล้วก็โชคโชคโชคบางสิ่งบางอย่าง common sense บางสิ่งบางอย่าง หรืองานอะไรใดๆก็ตามที่คุณอยากจะลงทุนเปิดธุรกิจงานที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกงานบริการต่างๆนานาก็จะเป็นจังหวะที่ดีด้วย นะคะงานอะไรใดๆก็ได้ที่เป็นงานส่วนตัวหรือคุณอาจจะมีโอกาสช่องทางรายได้อาชีพเสริมของคุณ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ใช้ความสามารถของคุณเองนะคะหาเงินออนไลน์หาเงินอะไรของคุณอย่างเงี้ยก็จะเป็นจังหวะที่ดีนะคะ อ่าส่วนในช่วงจังหวะนี้ดวงของคุณนะคะอาจจะหมายถึงอะไรช่วงพลิก พลิกพลิกผันนะคะพลิกเรื่องราวไม่ดีก็หมายถึงว่าคุณได้ฝ่าฟันอุปสรรคคุณได้ต่อสู้คุณได้ พยายามใช้ความพยายามเอาชนะปัญหามาได้นะคะส่วน ระวังสุขภาพร่างกายของคนในบ้านด้วยนะคะคนในบ้านส่วนสำหรับคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวรู้สึกว่าจะมี เอ่อใครคาดหวังโชคจะมีโอกาสมีข่าวดีนะโชคตรงนี้ อาจจะหมายถึงสมาชิกนะคะได้นะสมาชิกใหม่ได้นะชาวมะโรงเดี๋ยวขอขยายนะคะ อาจจะหมายถึงถึงสมาชิกใหม่ค่ะ <coughs> ชัดเจนมากๆเลยใครคาดหวังในเรื่องของ อยากจะมีลูกยกตัวอย่างเลยค่ะหรือคุณอาจจะรอจังหวะการมีลูกก็ได้นะคะตรงนี้ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักนะใครที่มีปัญหาความรักเนี่ย ก็ระวังแค่ในเรื่องของอะไรเอ่ยการสื่อสารที่ผิดใจกันที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะหรือใครที่มีปัญหาความรักถ้าเรื่องแบบว่า เรามองว่าบางบางครั้งบางคราวเนี่ย คุณอาจจะ ลักษณะว่าคุณอาจจะ ห่างเหินมาแล้ว นะคะบางครั้งบางคราวจะมองในมุมมองว่าห่างเหินมาแล้ว นะคะส่วนใครที่แบบว่า ความรักของคุณ นะถ้าคุณไปรักคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของอันนั้นยิ่งระวังอย่าเลย นะคะส่วนในสำหรับชาวโสดจะมีโอกาสพบรักทางเลือกใหม่ๆโอกาสใหม่ๆรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามานะคะสำหรับชาวโสด แต่ก็ให้ดูดีๆด้วยนะให้ดูดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะบางท่านก็แบบว่า ต้องดูก่อนนะคะนะคะว่า มาในรูปแบบไหนแบบไหนมาในรูปแบบอุปถัมภ์หรือมาในรูปแบบแสวงหาผลประโยชน์ก็ต้องดูกันไปนะคะ แต่เราก็มองว่าดาวประจำตัวของคุณในเดือนนี้ประจำปีนักษัตริย์นะเริ่มขับเคลื่อนละเริ่มขยับละก็เริ่มเดินหน้าละมันก็น่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแหละกับชาวมะโรง นะคะก็น่าจะมีในเรื่องของใครที่ต้องอ่าการพบรักทางเลือกใหม่ๆโอกาสใหม่ๆได้นะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าแต่ละเรื่องจะเป็นยังไงบ้างนะคะเอา รวบรัด เอาเร็วๆแล้วก็เอารวบรัด จะทำสั้นกว่านี้ก็คงไม่ไหว นะคะบางท่านบอกว่าขอสั้นๆขอสั้นๆห้านาทีอย่างเงี้ยคุณจับใจความเจ้าสั้นๆเลยแล้วมันเร็วแบบ อย่างนั้นก็มันก็ไม่น่าจะ ได้ผลอ่ะมาดูกันค่ะในเรื่องของงานค่ะในเรื่องของการงานคุณยังได้ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมอุปถัมภ์เบื้องหลังถ้าใครทำงานอยู่ในองค์กรบางท่านมีโอกาสมากๆเลยค่ะนะคะได้รับโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆการเดินทางไกลได้ด้วยซึ่งเป็นโชคในชะตานะคะหรือคุณอาจจะมีโอกาสได้รับการโปรโมทกับผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ส่งเสริมอยู่เบื้องหลังได้ได้ทั้งนั้นนะคะผู้ใหญ่อาจจะมอบหมายงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ส่วนใครต้องออกงานเปลี่ยนงานก็คุณก็กำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของงานการได้งานมาจากผู้ใหญ่เช่นกันนะคะมีในเรื่องของการติดต่อสื่อสารมาจากเส้นสายได้ไหมได้หรือมีคนช่วยคุณให้ได้งานนะคะหรือมีมีคนชี้เป้าชี้ช่องทางอะไรก็แล้วแต่ถ้าใครออกงานหรือถ้าใครพักงานมาหรือใครว่างงานมาก็ตามคุณกำลังจะมีโอกาสงานทางเลือกใหม่ๆและบางท่านใครต้องการอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสได้ทำธุรกิจส่วนตัวการลงทุนธุรกิจส่วนตัวนะคะเพราะบางท่านออกงานมาจับงานธุรกิจส่วนตัวก็มี ส่วน ในบางเคสนะคะจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆสำหรับชาวมะโรงนะ จะมองในมุมมองแค่จะมองในมุมมองว่าใครพยายามหางานจะได้งานนะคะตรงนี้เพราะบางท่านว่างงานมาบางท่านออกงานมานะคะส่วนบางท่านก็ระวังปัญหาความเครียดความอึดอัดในสายงานบ้างเป็นธรรมดา กับทีมงานกับผู้ร่วมงานกับลูกกับเออกับอะไรอะกับบริวารได้ไหมได้ นะคะแต่ปัญหาตรงนี้มันก็น่าจะจบสิ้นไปแล้วล่ะ <coughs> ยกเว้นจากว่า คนที่ต้องการมีงานทางเลือกใหม่ก็จะได้งานทางเลือกใหม่ๆโอกาสใหม่ๆและบางท่านโชคดีมากๆคุณอาจจะไม่ได้ได้งานใหม่แต่คุณอาจจะได้รับมอบหมายหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องแสดงศักยภาพของคุณอ่ะบางท่านมีเกณฑ์การเดินทางไกลในช่วงนี้ นะคะมีโอกาสได้เดินทางไกลหรือใครต้องการงานทางไกลก็จะมีโอกาสได้งานทางไกลนะคะการเดินทางต่างถิ่นแดนไกลได้ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินการทองของมะโรงค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย การเงินจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับรถบางท่านได้รถ บางท่านเปลี่ยนรถใหม่ บางท่านรอเปลี่ยนรถใหม่และบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ยการปรับปรุงบ้านได้นะคะการปรับปรุงบ้านได้ใครรอจังหวะการขายบ้านบ้านเก่า อ่าอาจจะมีโอกาสนะ นะคะเพราะบางท่านรอนานนะคะเนี่ยการเงินก็ได้ค่ะมันมาจากมันมาจากหรือคุณกำลังจะได้เงินอะไรสักอย่างหนึ่งได้ นะคะเงินจากการติดต่อกับลูกค้าเงินค้าขายนะคะเงินเก่าๆเงินที่คุณรอได้ทั้งนั้นนะคะ ส่วนชาวมะโรงกำลังจะมีช่องทางการลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นคืออีกหนึ่งช่องทางการเงินของคุณ นะคะส่วนบางท่านลงทุนมาแล้วอ่ะเอ๊ะทำไมลงทุนแล้วมองไม่เห็นอะไรที่มันดีขึ้นต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเราก็มองว่าจังหวะช่วงของเดือนนี้คุณก็เริ่มมองเห็นอะไรที่มันเริ่มส่งสัญญาณที่ดีขึ้น บางท่านจะมีค่าใช้จ่ายการเดินทางไกลชีพจรลงเท้าด้วย นะคะและบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบุตรแบบกับบริวารถ้าใครมีลูกมีหลานก็ค่าใช้จ่ายมาค่ะ นะคะค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องควบคุมดูแลเพราะเรามองว่าตอนนี้คุณได้มาเงินของคุณช่วงนี้คุณมีโอกาสได้เงินมาแต่บางทีคุณอาจจะมีเงินต้องจ่ายออก แล้วก็ค่าใช้จ่าย มะโรงช่วงนี้ค่าใช้จ่ายบางท่าน ไปตรวจเช็คสายตาหน่อยนะ อ่าหรือบางท่านอาจจะมีในเรื่องอะไรกัน สายตาเปลี่ยนแปลงทำแว่นจ่ายเงินซื้อแว่นจ่ายเงินทำแว่นตรวจเช็คสายตาได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายของคนในบ้านก็ได้นะคะตรงนี้ด้วยนะ โอเคนะคะนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรมีแต่เรื่องดีในเรื่องของงานการบุกเบิกงานใหม่ช่องทางโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้เกิดขึ้นการเงินสามารถหมุนเงินได้มีเงินช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียน นะคะเงินมาจากความสามารถพิเศษของคุณ หรือเงินมาจากอาชีพการงานของคุณช่วงนี้ก็เป็นช่วงช่วงของชั่วโมงทำเงินด้วยก็มาจากความสามารถเพราะบางท่านทำการตลาดบางท่านอยู่ในฝ่ายการตลาดนะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสนะคะใครที่เป็นอาชีพเซลล์เซลล์ขายบ้านนะคะก็จะมีโอกาสด้วยเช่นกัน บางท่านได้โชคฟลุกนะคะ ได้โชคการเดินทางมาจากการทำงานของคุณ อ่า โชคอะไรเอ่ย ได้เดินทางไกลหรือบางท่านจะได้รถได้ นะคะใครต้องการจะเอารถก็อาจจะมีโอกาสได้รถ ได้ยวดยานพาหนะ นะคะรถเก่าอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวมีปัญหาอะไรอย่างนั้นน่ะต้องการเปลี่ยนรถก็ต้องมีค่าใช้จ่ายการเงินเอารถใหม่แล้วบางท่านช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเดินทางไปเกี่ยวข้องการเดินทางไปเกี่ยวข้องกับการ การเดินทางไปเกี่ยวข้องกับการกราบไหว้ขอพรมูเตลูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนี่ฮะช่วงนี้ นะคะสุขภาพร่างกายระวังปัญหาผู้ใหญ่ในบ้านหรือคนใกล้ตัวทั้งนั้นเลยค่ะนะคะหรืออาจจะเป็นตัวตนของคุณก็ได้ที่คุณจะต้องมีเกณฑ์การไปปรึกษาหารือพบแพทย์ นะคะค่าใช้จ่ายการเงินตรวจเช็คสุขภาพอะไรอย่างนั้นน่ะ นะคะในช่วงจังหวะนี้ โอเค ผู้ใหญ่ในบ้านได้นะ นะคะใครที่ผู้ใหญ่ในบ้านทำอะไรประมาทเลินเล่อก็ควรระวังด้วย นะคะชาวมะโรง แล้วก็ มีอะไรอีกอ่ะ มีในเรื่องของเอ่อพักฟื้นก็มี นะคะมีในเรื่องของการพักฟื้นก็มี โอเคน่าจะประมาณนี้อะไรต่างๆนานาที่เรียกว่าโชคก็คือความหวังในเรื่องของทั้งงานและเรื่องของการเงินของคุณโอกาสมาเพราะว่าบางท่านก็ว่างงานมาบางท่านก็รองานอยู่บางท่านรอไปสอบไปสมัครไปสัมภาษณ์ก็จะเป็นจังหวะที่ดีของคุณนะคะในเรื่องของโชคนะ นะคะใครทำเงินออนไลน์ ใครติดต่อธุรกิจออนไลน์ใครมีอาชีพ รับงานนะคะรับจ็อบงานพิเศษอะไรอย่างเงี้ยได้หรือใครอยากจะเรียนรู้การลงทุนเสี่ยงๆจะมีโอกาสด้วยค่ะ นะคะเท่าที่เห็นนะ หรือคุณอาจจะเคยลงทุนมาแล้วคุณอาจจะขาดทุนอะไรมาอย่างเงี้ยอ่ะเราอยากจะมาเรียนรู้ใหม่การลงทุนเสี่ยงๆใหม่อะไรอย่างนั้นก็ได้ค่ะ มีโอกาสทั้งนั้น มาดูในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัวคู่ครองนะคะ โอ้ คู่รักคู่ไหน คู่รักคู่ไหนที่ บางที จะมองในสองมุมมองนะเนี่ย ครอบครัวนะจะมองในสองมุมมอง มุมมองแรกอาจจะได้ทำอะไรร่วมกันบุกเบิกอะไรใหม่ๆร่วมกัน นะคะอีกหนึ่งมุมก็คืออาจจะแบบว่าจะมองแบบนี้อ่ะ จะมองว่าจะมีในเรื่องของการพูดคุยกันบางครอบครัวนี้ต้องบอกก่อนว่าบางครอบครัวที่ไม่มีลูกนะคะใครที่มีการตกลงเจรจากันในเรื่องของการอยากจะมีลูกอ่ะ บางทีคุย มันเหมือนกับว่าแปลกๆมันเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมมัน มันมันเหมือนกับว่าอืมอยากจะมีลูกเหมือนมีลูกยากอะไรอย่างเงี้ยไปปรึกษาแพทย์ไหม นะคะ เพราะตั้งแต่ไพ่สำรับแรกแล้วล่ะ นะคะที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเปิดมาในบางครอบครัวจะมีในเรื่องของการได้ลูกอะไรอย่างนั้นอ่ะแต่บางครอบครัวก็ ก็เหมือนกับว่า คนหนึ่งพร้อมคนหนึ่งไม่ชอบไม่พร้อมอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า นะคะมีโอกาสด้วยนะ อ่าแต่ถ้าได้ทำอะไรร่วมกันในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานช่วงนี้จะมีโชค นะคะช่วงนี้จะมีโชคในเรื่องของการทำเงินมีโชคในเรื่องของยวดยานพาหนะและชาวมะโรงบางท่านจะมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางชีพจรรองเท้าหรือช่วงนี้ก็ได้ค่ะอาจจะเป็นตัวตนของคุณหรืออาจจะเป็นแฟนของคุณก็ได้นะคะมีในเรื่องของการเดินทางนะการทำงานการติดต่องานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลถ้าไม่ใช่เป็นการได้รถหรืออาจจะหมายถึงเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่ต้องการอยากจะมีโอกาสทางเลือกใหม่ๆงานใหม่ๆอาจจะเป็นคู่ของคุณหรือตัวตนของคุณได้ ได้ทั้งนั้นนะคะ โอเคน่าจะประมาณนี้นะคะ เอ่อบ้านไหนเงียบเหงาซบเซาแล้วอยากจะมีลองปรึกษาหารือกันดีๆ นะคะเท่านั้นเองค่ะ ส่วนการทำเงินโอกาสมานะคะ ครอบครัวของชาวมะโรงเนี่ยช่วงนี้ความหวังของคุณเออความสำเร็จของคุณไปตกตำแหน่งงานเงินทั้งนั้นเลยค่ะความสามารถนะคะความสามารถในการทำงานความสามารถในการทำเงิน นะคะความสามารถในการเป็นผู้นำแล้วก็ ชาวมะโรงอาจจะมีในเรื่องของการอยากจะได้บ้านใหม่หรือทำบ้านใหม่ก็ได้นะ นะคะ ระวังสุขภาพร่างกาย บางทีการทำงานหนักหักโหมแล้วไม่ค่อยมีเวลากันน่ะคุยคุยกันบ้างก็ดีนะคะมัวแต่ทำงาน โอเคนะคะนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะสำหรับคู่รักครอบครัวน่าจะมีในเรื่องของการบุกเบิกการอยากจะทำอะไรใหม่ๆ การขยับขยายธุรกิจหรือการอยากจะมีอีกหนึ่งธุรกิจได้นะคะคู่รักครอบครัวสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ใครก็ตามที่มีปัญหาความรักให้ใช้ความพยายามคุยกันให้รู้เรื่องนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีการทะเลาะ ไม่เข้าใจกันนะใครก็ตามที่อยู่ในปัญหาของความรักที่ไม่พัฒนากันไปไหนเลยก็ระวังด้วยล่ะ นะคะระวังด้วยนะคะ ระวังปัญหามันเกิดขึ้นหรือปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมายาวนานแล้วอะแล้วมันก็อาจจะทำให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมัน สรุปแล้วเรากับเขามันใช่ใช่แฟนกันหรือเปล่าสรุปเรากับเขามันจะไปด้วยกันรอดหรือเปล่า นะคะก็ระวังให้คุยกันดีๆส่วนบางท่านอยู่ในปัญหาของความรักทับซ้อน นะคะความรักทับซ้อนใครที่เกิดเรื่องมาแล้วบางท่านมีเกณฑ์การห่างเรียบร้อยแล้วก็มี นะคะ ส่วนใครที่ มีปัญหาบางเรื่อง จะมองในมุมแค่ว่า ไม่คุณก็เขาก็ได้นะคะเพราะว่ามีเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาพัวพันอยู่แล้วล่ะ แล้วยิ่งปัญหาความรักของคุณมันไม่ดีขึ้นไปไหนเลยอะนะคะมันก็อาจจะได้ทำให้รู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่ตัดสินใจว่า งั้นอย่างนี้ก็เว้นระยะห่างกันดีกว่าเพื่อความสบายใจเพื่อต่างคนอาจจะได้ต่างไปเติบโตในความคิดในการอยากจะทำอะไรนะคะตรงนี้เป็นส่วนตัว มาดูชาวโสดค่ะ ว่าจะรีบพูดเร็วๆนะเพราะว่าบางคนตั้งแต่ปีใหม่มา พยายามจริงๆแล้วพยายามอยากจะทำคลิปสั้นๆด้วยซ้ำไปแต่มันมันบางทีบอกเลยว่ามันไม่ได้ถ้าแบบว่าฟังสั้นๆมันเป็นแค่เรื่องเดียวเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะไรอย่างนั้น ก็เลยต้องซาวเสียงว่าอยากจะให้ทำต่อไหม อ่ะมาดูกันค่ะชาวโสดมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะชีพจรรองเท้านะ มีการได้เริ่มงานใหม่มีโอกาสได้ติดต่องานใหม่มีผู้คนเข้ามาส่งเสริมและชาวโสดบางท่านจะได้แฟนคนไกลด้วยหรือการได้แฟนมาจากการเริ่มงานใหม่ได้โอกาสมาทั้งนั้นเลยค่ะแต่รู้สึกว่าชีพจรจะลงเท้านะคะ ชาวโสด มีการงานใหม่ งานที่ต้องติดต่อการสื่อสารทางไกลอะไรอย่างนั้นน่ะ หรือบางท่านจะมีโอกาสได้พบปะเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆเข้ามาด้วยค่ะ นะคะหรือได้ทั้งเก่าและได้ทั้งใหม่ทำให้คุณรู้สึกคุณยังไม่มั่นใจคุณยังไม่มั่นใจความรู้สึกของตัวเองที่คุณจะเลือกใครก็ได้ นะคะตรงนี้ ส่วนในบางเคสอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนึกถึงอดีตความสัมพันธ์ครั้งเก่า คนที่คุณยังตัดเยื่อตัดใยไม่ได้ นะคะทั้งที่ว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นไปแล้วแต่บางท่านก็เพิ่งเปลี่ยนแปลงมาอารมณ์เข้าใจได้ว่าเราทุกคนคนเราก็อาจจะมีความลำลึกหวนนึกถึงบ้างเป็นธรรมดานะคะแต่ก็ยังมองว่าชาวมะโรงช่วงนี้จะมีโอกาสในเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่มีคนเข้ามาแล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ตรงนี้อาจจะได้เข้ามาในเชิงลักษณะอุปถัมภ์ส่งเสริมด้วย นะคะแต่บางทีความคิดของคุณเท่านั้นเองที่ว่าคุณรู้สึกว่าถ้าคุณมีตัวเลือกคุณก็ยังสับสนหรือคุณยังไม่พร้อมเลือกหรือคุณยังไม่แน่ใจความรู้สึกของตัวเองได้หรือคุณยังไม่แน่ใจความรู้สึกของเขาได้ที่เข้ามานะคะชาวโสดโอเคน่าจะประมาณนี้ส่วนใครที่เพิ่งอกหักรักคุดมา ใช้ชีวิตเติมเต็มตัวเองก่อน มุ่งมั่น โฟกัสที่งานก่อน นะคะความรักพักเบรกยาวๆเท่าที่เห็นกว่าคุณจะได้เติมเต็มตัวเอง นะคะบางท่านก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ต้องการ ยังไม่ต้องการความรักยังไม่มีความพร้อมอะไรในเรื่องของความรักนะคะ ไม่อยากจะสื่อสารอะไรกับใครด้วยบางทีโอเคมาดูบทสรุปค่ะของชาวมะโรงมะโรงอะไรก็ตามที่ก่อนหน้านี้มันหน่วงนวงอืดๆฝืดๆการติดต่อคู่ค้าคู่ธุรกิจการติดต่อการเงินต่างๆนานาการทำเงินการการตลาดต่างๆนานาช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงของโอกาสของคุณแล้วนะคะการค้าใดๆก็นำพาโอกาสบางท่านกำลังจะมีโชคไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินสินทรัพย์ ได้ทั้งได้ซื้อและได้ทั้งขายนะคะคุณกำลังจะมีโอกาสตรงนี้อยู่ส่วนบางท่านในงานใครรองานใหม่คุณก็จะมีโชคงานใหม่บางท่านได้สายงานที่คุณไม่เคยไปหลอกไปทำได้ได้ไปรับผิดชอบหน้างานใหม่ๆและบางท่านจะได้ผู้ใหญ่ส่งเสริมอยู่เบื้องหลังด้วย นะคะตรงนี้ชาวมะโรงช่วงนี้กำลังจะมีโชคค่ะใครที่ชอบเสี่ยงโชคอาจจะมีโอกาสมีโชคและบางท่านจะมีโชคในเรื่องของการเดินทางไกลแบบปุบปับด้วย นะคะการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะคะก็น่าจะประมาณนี้นะคะของชาวมะโรงก็ขอให้ทุกท่านมีความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานการรับทรัพย์การรับเงินในช่วงนี้นะเพราะดาวประจำตัวของคุณเริ่มขยับละนะคะสิ่งที่ดีๆกับคุณก็คืออย่างยกตัวอย่างพวกทำการตลาดอาชีพเซลล์อาชีพขายอย่างเงี้ยเริ่มมองเห็นอะไรที่ทิศทางที่ดีแล้วแล้วบางท่านก็อาจจะมีผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างมาจากการลงทุนเสี่ยงๆหรือบางท่านก็จะมีเรื่องของโชคฟลุกโชคเสี่ยงด้วยนะคะบางท่านช่วงนี้มีเรื่องของการเดินทางไปเกี่ยวข้องกับสายมูเตลูเท่าที่เห็นนะ นะคะก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ทุกท่าน มีความสุขในการรับทรัพย์รับเงินนะคะแล้วก็ขอให้ชาวโสดได้พบรักค่ะแต่มองในมุมมองของชาวมะโรงช่วงนี้บางท่านแต่งกับงานจริงๆขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ